สคบเนี่ยเคาะ Test and Go นี่เวลาผ่านไปแค่ 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยมี Test and Go มา 3 เวอร์ชันแล้วนะ ในที่อ่านเลยล่าสุดสดๆร้อนๆเนี่ยเขาก็ มีแถลงการออกมาแล้วหลังประชุมว่า ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาเนี่ย คนที่จะเดินทางเข้าไทยในระบบ Test and Go เนี่ยสามารถลงทะเบียน Test and Go แบบใหม่ล่าสุดได้แล้ว ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียน 1 มีนา แล้วก็สามารถเข้าไทยได้วันแรกเนี่ย 7 มีนา การเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันที่ 2 มาเวอร์ชันที่ 3 เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญและเราก็เห็นด้วยอย่างมากว่าควรเปลี่ยนแปลงก็คือวันที่ 5 เนี่ยไม่ต้องนอนโรงแรมแล้ว เป็นตรวจ ATK เอา ใครจำได้นะว่าการตรวจ Test and Go แบบแรกเนี่ย ตอนแรกเขา ออกกฎเนี้ยมานะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ปะก็คือ คุณสามารถที่จะเข้ามา test แค่วันแรกที่โรงแรม แล้วคุณก็ go ไปไหนก็ได้เลย แล้ว เวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาว่าวันที่ 5 คุณต้องกลับมาตรวจ RT-PCR test อีกครั้งหนึ่ง สักพักก็ออก Test and Go เวอร์ชันที่ 2 มาต้นเดือนกุมภาก็คือเป็นวันที่ 5 เนี่ย ต้อง นอนโรงแรมเป็นวันที่ 2 ส่วนพอ 1 มีนาเนี่ยคือประกาศใหม่อีกว่าวันที่ 5 เนี่ยไม่ต้องนอนโรงแรมแล้ว แต่เป็นตรวจ ATK เอาแทนที่คุณจะจอง โรงแรม 2 คืน ก็กลายเป็นว่าคุณจองโรงแรมแค่คืนเดียว คืนวันที่ 1 แล้ววันที่ 5 เนี่ยตรวจ ATK เอง แล้วก็แจ้งผลที่หมอชนะหมอ something ของเขาอ่ะก็แจ้งก็คือวันที่ 5 เนี่ยก็คือชิลละ ก็ถ้าจะให้แนะนำนะก็คือว่าถ้าสมมติว่าใครเดินทาง ตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไปเนี่ย แล้วลง Thailand Pass ไปแล้วอะ ให้ลงใหม่ จริงๆมันแก้ได้นะ ถ้าประมาณภายใน 72 ชั่วโมงเลื่อนไปเลื่อนมา 72 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราว่า คือลงทะเบียนใหม่ไปเลย ลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ไปเลย พอวันที่ 1 เขาเปิดปั๊บอะก็ลงใหม่เลย
จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Test and Go อย่างละเอียดตั้งแต่เราไปถึงสนามบินจนสนามบินที่ฮีทโธรนะ แล้วก็จนกระทั่งมาสุวรรณภูมิ จนมาที่โรงแรม แล้วก็กำลังจะออกจากโรงแรมพรุ่งนี้ได้ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าคุณ book Test and Go มา อย่างเราเนี่ย คือเราได้ Test and Go รอบแรก ซึ่ง Test and Go แบบแรกอะก็คือ คุณจะนอนแค่คืนแรกคือคืนที่ 1 เท่านั้น เพราะคุณ land ปั๊บ อย่างเราเนี้ย land วันที่ 14 ก็คือจะนอนคืนที่ 14 แล้ววันที่ 15 ถ้าผลเป็น negative กลับบ้านได้ แต่ว่าถ้าสมมติใคร ได้ Test and Go แบบที่ 2 ก็เป็น Test and Go ที่คุณต้องนอนคืนแรกแล้วตรวจแล้ววันที่ 5 เนี่ย คุณก็กลับมานอนอีกครั้ง แล้วก็ตรวจก็คือ 2 3 4 เนี่ย คุณกลับบ้านได้ แต่วันที่ 5 เนี่ย คุณต้องมานอนแล้วก็ตรวจอีกครั้ง แต่อย่างของเราอ่ะก็คือวันที่ 5 แค่กลับมาตรวจ แต่ว่าไม่ต้อง book โรงแรมนอน จุดต่างกันมีแค่นั้น ว่าคุณต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง และเขาดูอะไร เขาเช็คอะไรที่จุดไหนบ้าง ก่อนบินเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าเรามีเอกสารครบ โอเค สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะ อย่างที่ทุกคนก็ต้องรู้ก็คือมีพาสปอร์ตใช่ไหม ก็ถ้าสมมติคนไทยก็คือเป็นพาสปอร์ตไทยคุณก็ไม่ต้อง มีวีซ่าใช่ไหม แต่ถ้าเป็นพาสปอร์ตต่างชาตินะ คุณก็ต้องการวีซ่าถูกไหม อันนี้อันดับแรก อันดับที่2เนี่ยก็คือ flight ticket ก็คือ book อะไรมาใช่ไหม book อะไรมาก็ปริ้นออกมาด้วย ต่อมาเนี่ยก็คือ เอกสารรับรองว่าคุณ fully vaccinate แล้ว คือคุณได้2เข็มไปแล้ว หรือว่าบางยี่ห้อก็อาจจะเข็มเดียวได้ คุณก็ต้องไปเช็คนะว่า แต่ละมียี่ห้อไหนบ้างที่เขา approve ก็แบบ Pfizer Moderna Johnson Johnson blah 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 คุณไปเช็คดูว่าแบบไหนที่เรียกว่า fully vaccinate นะ ก็คือถ้าสมมติว่าเคส fully vaccinate เนี่ย คุณก็ต้องเอาเอกสารด้วย อย่างที่อังกฤษเนี่ย มันก็จะมีแอปที่ชื่อว่าNHS app ซึ่งแอปเนี้ยเนี่ย มันจะสามารถดาวน์โหลด PDF เป็นวัคซีนพาสปอร์ตได้เลย คือจริงๆอ่ะมันก็โชว์ทางมือถือได้แหละ แต่ว่าพอดีว่าเราบินการบินไทยแล้วคือการบินไทยเขาต้องการปริ้นไม่ใช่เป็นดิจิตอลแล้วโชว์จากมือถือนะ คุณต้องปริ้นเป็นกระดาษกระดาษออกไปด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าสมมติคุณลืมปริ้นอ่ะเขาคิดตังค์นะ อย่างที่อังกฤษเนี่ยเขาคิด10ปอนด์นะ ที่สนามบินถ้าคุณไม่ปริ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสีย10ปอนด์นั้นปริ้นทุกอย่างให้ครบปริ้นไปเลยปริ้นที่บ้านไม่เสียตังค์เราไม่รู้ว่าสายการบินอื่นที่บินไปประเทศไทยเราต้องปริ้นเหมือนกันไหมไม่รู้นะ แต่ว่าการบินไทยเนี่ยต้องปริ้นโอเค เอกสารต่อมาก็คือ Thailand Pass คือเราจะพูด 2 อันรวมกัน ก็คือ Thailand Pass กับเอกสารการจองโรงแรม คือก่อนที่เราจะ apply Thailand Pass ได้เนี่ย เพื่อจะได้ QR code แบบนี้มาเนี่ย คุณจะต้องมีเอกสารการจองโรงแรมให้เรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อย แล้วก็นอกจากนั้นเอกสารที่เขาจะขอสำหรับการ apply Thailand Pass เนี่ยก็เป็นแบบง่ายๆอ่ะ พาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ต หรือเอกสารที่มันเป็นตัวคุณที่คุณมีอยู่แล้วอ่ะ คุณก็ register เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะได้ Thailand Pass หลังจากนั้นประมาณไม่ควรจะเกินอาทิตย์หนึ่ง คือบางทีมันก็ คือเราได้ยินมาบางช่วงยุ่งๆอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าคุณ apply Thailand Pass แบบ คุณจะเดินทางในอีก 2 เดือนแต่คุณ apply Thailand Pass แล้วอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่ได้เร็วเพราะเขาจะทำเคสที่มันเร็วก่อนสมมติว่าคุณจะเดินทางอาทิตย์หน้าแล้วคุณ apply วันนี้เชื่อว่าคุณน่าจะได้ภายใน 3-4 วัน แต่ว่าพยายามอย่า apply Thailand Pass อย่าทำทุกอย่างภายใน 2-3 วัน เพราะว่ามันก็มีเคสที่แบบก็จุกตูดอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรให้มันเสร็จก่อน 1 อาทิตย์ เอกสารการจองโรงแรมกับ Thailand Pass นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็จริงๆใน Thailand Pass เนี่ยต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีนะ ห้ามรีบจองเร็วไปด้วย เพราะว่าเท่าที่เราอ่านมาล่าสุดของวันนี้นะ ห้าม apply Thailand Pass ก่อน 2 เดือนของวันเดินทาง สมมติคุณจะเดินทางอีก 5 เดือนอย่างเงี้ย คือคุณก็อย่าเพิ่งจะรีบจัดการ คุณจะ book hotel อะไรไปก่อนก็ได้ที่มันแบบ refund ได้นะ แล้วก็ Thailand Pass เนี่ยค่อยไปทำแบบ 2 อาทิตย์ก่อนหน้านั้นก็ได้ เพราะว่ามันไม่รีบ เผื่อกฎเปลี่ยนใช่ไหมอาจจะแบบไม่ต้องมี test and go ไม่ต้อง quarantine อะไรแล้ว ต่อไปเอกสารต่อมา อันนี้ก็คือสำคัญมาก เราต้องตรวจโควิดภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง บางคนน่ะมีความสับสนก็คือว่า 72 ชั่วโมงเนี่ยมัน 72 ชั่วโมงก่อนเวลาเดินทางหรือก่อนเวลาถึงไทย ซึ่ง 72 ชั่วโมงเนี้ยคือก่อนเวลาเดินทางนะ อย่างเช่นเป็นต้นอย่างของเราเนี่ย flight เรา 11:50 วันอาทิตย์ใช่ปะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องนับถอยหลังไป 72 ชั่วโมง แล้วก็ make sure ว่าเราตรวจโควิดเนี่ย ภายใน 72 ชั่วโมง เพื่อที่จะได้ make sure ว่าผลมันจะออกภายใน 12 ชั่วโมง ไม่ใช่แบบผลออกก่อน 72 ชั่วโมงวันนั้นก็คือไม่ได้ แล้วก็อย่าไปทำกระชั้นไปแบบไม่ใช่แบบไปตรวจวันเสาร์แล้วบินวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ตรวจพฤหัสบ่ายหรือศุกร์เช้าอะไรเงี้ยมันก็จะ safe กว่าอะไรเงี้ย การตรวจเนี่ยต้องเป็นแบบ RT-PCR test เท่านั้น ก็อย่างของเราอย่างเงี้ยเราใช้ยี่ห้อยูโรฟินเราบอกก็ได้เพราะว่าเราเคยใช้ตอนที่ไปเที่ยวโคเปนแล้วมันก็ work แล้วก็ราคาถูกจริงๆ เท่าที่ดูมาอันนี้ถูกสุด แล้วก็อย่างประสบการณ์นะ เราตรวจ บ่ายโมงครึ่งวันพฤหัส เราได้ผลตี 1:30ของวันศุกร์ค่อนข้างเร็วนะ จริงๆ เราเป็นคนไทยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องซื้อประกัน แต่ว่าถ้าสมมติเป็นต่างชาตินะ ข้อแตกต่างก็คือคุณต้องซื้อประกันที่มัน cover โควิดด้วย ก็ไปดูในรายละเอียดว่ามันมีแบบไหนบ้างที่ cover แล้วคุณก็ไปซื้อ คือพอไปถึงสนามบินเนี่ย ถามว่าเขาเช็คทั้งหมดตรงนี้ไหมนะ คือคุณควรปริ้นทุกอย่างไปทั้งหมด แต่ถามว่าจากประสบการณ์เราอะเขาเช็คแค่พาสปอร์ต ผลตรวจโควิด 72 ชั่วโมง แล้วก็เอกสารการจองโรงแรม ขึ้นไปถึง เครื่องบินเนี่ย คือก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากช่วงที่ไม่มีโควิดนะ แค่คุณต้องใส่แมสตลอดเวลา แล้วก็ตลอดเวลาจริงๆ นี่เราแบบลงมาปวดหัวเลยอะสิ่งที่เขาจะแจกบนเครื่องก็คือจะเป็นใบ แบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นสีขาวอยู่ข้างใต้แล้วก็สีชมพูอยู่ข้างบน ก็คือเหมือนแบบเขียนไปแล้วมันติดสองแผ่นอะมันเรียกว่าอะไรอะเราเรียกไม่เป็นอะเออ นั่นแหละ คือ เขาก็จะแจกกระดาษสิ่งนี้ กระดาษสิ่งนี้คืออะไร กระดาษสิ่งนี้ก็คือ เอกสารเกี่ยวกับข้อมูลการตรวจโควิด ซึ่งในสิ่งนี้คุณก็ต้องกรอกรายละเอียดก็อย่างเช่น flight number วันที่ชื่อ passport number travel from อะไร คุณ nationality อะไร ก็หลักๆอะเนาะก็ข้อมูลต่างๆนานานะถ้าเป็นคนไทยคุณจะได้แค่สิ่งนี้ แล้วก็แต่ถ้าเป็นต่างชาติคุณจะมีใบเกาะเข้าประเทศด้วย พอทีนี้เราเป็นคนไทยเนี่ยอย่างของเรามาด้วยquarantine one day test and go เนาะ one day test and go เนี่ย มันก็จะเขียนมันเขาก็จะปั๊มเลยว่าเป็นมาในแบบแพ็กเกจไหน แล้วมันก็จะมี ที่แบบให้คนนั่งรอ ซึ่งไม่รู้ใครหลายคนอาจจะแบบเห็นคนที่เคยไปมาแล้วว่าจะเป็นแบบเก้าอี้สีน้ำเงิน วางเรียงๆกันเป็นแถว แล้วก็แบบให้คนนั่งรอ ซึ่งนั่งรอเนี่ยนั่งรอไม่นานนะถามว่านั่งรอทำไมก็คือนั่งรอให้พนักงานเนี่ยมาตรวจว่าเรากรอกใบนี้เรียบร้อยไหม แล้วเขาก็จะมาเช็คเอกสารของเราที่เราปริ้นมาคร่าวๆอีกที แต่ถ้าสมมติว่าเรากรอกเรียบร้อยแล้วอะเขาอาจจะเช็คอันนี้น้อยหน่อย ซึ่งเวลาที่เกิดขึ้นตรงนี้คือแบบเร็วมาก คือเรานั่งอยู่ในเก้าอี้ประมาณแบบนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยประมาณ ไม่ถึง2นาทีอะก็มีคนมาเช็คแล้ว คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เสร็จแล้วพอเขาตรวจเสร็จเรากรอกตรงนี้ถูกต้องหมด แล้วก็ไปต่อ ทีนี้พอไปถึงเนี่ยก็จะถึงจุดที่เขาจะตรวจ Thailand Pass ก็คือเป็นจุดที่ตรวจคนเข้าเมืองจริงๆอะนะ ก็คือพอเป็นจุดตรวจ Thailand Pass เนี่ยเขาก็จะเช็คเลย เนี่ยก็คือเป็นตอบคำถามเราว่าเขาเช็ค Thailand Pass ตรงไหน เขาเช็คตรงนี้ เช็คตรงนี้เลย ก็คือ เขาก็ถามนะ เพราะว่าอย่างช่วงเดินทางตอนนี้มันก็จะมีคนมาทั้ง Test and Go แบบแรก แล้วก็ Test and Go แบบ 2 นะ ที่เขาเรียกว่า Test and Go Plus ก็คือเขาก็จะ ถามเลยอ้าวคุณมาแบบ Test and Go แบบแรกเหรอ book วันไหนอะไรเงี้ยเขาก็ถามอะไรนิดหน่อย แล้วเขาก็เช็คเอกสารทั้งหมดที่มีใช่ไหม แล้วเขาก็ให้เราไป แล้วพอเป็นคนไทยเนี่ย คุณก็จะมีทางพิเศษใช่ไหมพอเป็นคนไทยคุณก็แค่แบบเอาboarding pass แล้วก็ passport อะแบบ ติดแล้วคุณก็เข้าได้เลย ไม่ต้องตรวจวีซ่าเพราะคุณไม่ได้ต้องการ แล้วเสร็จแล้วก็ไปเอากระเป๋า พอเดินออกไปข้างนอกเนี่ย คุณก็จะ พบว่ามันจะมีเคาน์เตอร์ เรียงเป็นบูธซุ้มๆเยอะมาก ข้างหน้าทางออก แล้วก็ ซึ่งซุ้มเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นซุ้มโรงแรมต่างๆ มีกี่ซุ้มไม่รู้ว่าถ่ายคลิปไว้อะเราเจอว่าป้ายไหนคือโรงแรมเราอะไรเงี้ยเราก็เดินไปหาอย่างของเราเงี้ยเรามาสีลมซีลีน ทีนี้เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าใครสนใจโรงแรมนี้เนี่ยนะก็คือบูธหนึ่งเลยหาง่ายมากออกมาอยู่ทางขวามืออ่ะทีนี้เขาก็จะพาให้เราไปยืนรออยู่ข้างๆบูธแป๊บหนึ่งก็คือให้เขาเตรียมคนขับรถ ที่จะมารับเราเพื่อที่จะส่งที่โรงแรม ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ารถที่จะมาส่งที่โรงแรมเนี่ยจะเป็นรถไหน แล้วตอนแรกก็ expect ว่าแบบเป็นรถแบบรถทัวร์หรือเปล่าแล้วแบบขนหลายๆคนไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่นะ เป็นรถแบบ Uber ก็คือแบบมีเราคนเดียวในรถ ก็คือเป็นคนขับนั่งข้างหน้าใส่แมสเรียบร้อย แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยก็มี พลาสติกกั้นแบบซีลเรียบร้อยระหว่างเราเขาเราก็นั่งข้างหลังเราก็ใส่แมสด้วย แล้วก็พนักงานอะไรเงี้ยก็คือแบบน่ารักมากก็คือช่วยยกกระเป๋าแล้วก็ไกด์เราไปว่าโอเคเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนขับรถแล้วก็ไปส่งที่โรงแรม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราแนะนำว่าสมมติว่าใครจะมาพักโรงแรมนี้นะหรือว่าแม้กระทั่งโรงแรมอื่นก็ได้อะก็คือคุณก็ควรที่จะ add LINE Official ของโรงแรมไปก่อน เพื่อคุยกับเขาว่าเขาจะมารับเรายังไง พอไปถึงโรงแรมปั๊บเนี่ยเขาก็จะจอดพาเราไปส่งตรงที่จอดรถ แล้วพอลงจากรถเนี่ย ก็จะมีคนเอากระเป๋าเราอะ ขึ้นไปไว้ในห้องเราเลย ตัวเราเนี่ยก็จะเข้าไปคุยกับคนคนหนึ่งซึ่งมันจะเป็นบูธอยู่ตรงลานจอดรถ ก็จะเป็นบุคคลที่จะสอบถามรายละเอียดเราอีกทีนึง จริงๆมันเกี่ยวกับใบเนี้ยที่เราเขียนมา เสร็จแล้วก็ทำการตรวจโควิด เขาก็ตรวจเลย ตรวจเสร็จแล้วเราถึงค่อยขึ้นห้องแล้วเราก็ไปพักผ่อน จะบอกว่าเราอะลงเครื่องไฟเช้ามาก 6 โมงนิดๆ เราก็ถึงสนามบิน นั่งรถที่เขามาส่งตรวจโควิดอะไรเงี้ย เข้าห้องมาก็แค่7 โมงกว่าๆยังไม่8 โมงดีอะเพราะฉะนั้นเหมือนเจ้าหน้าที่ทาง บุรุษพยาบาลที่เขาทำอะคือเขาก็บอกว่าจริงๆผลโควิดของเราอะจะออกตอนแบบบ่ายแก่ๆหรือเย็นๆ แล้วถ้าสมมติผลเป็นลบอะจริงๆก็กลับบ้านได้เลยไม่จำเป็นต้องนอน เพราะเป็น flight เช้า แต่สมมติว่าใครบิน flight ที่แบบลงมาตอนเย็นตอนค่ำอะไรเงี้ยก็คือชัวร์คุณต้องนอนเพราะผลไม่น่าออกทัน คือก็นอนไปหลายตื่นอยู่อะแบบนอนแล้วก็เขามาส่งอาหารอีกมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นขึ้นมากิน สุดท้ายประมาณบ่าย 3กว่าๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา ก็บอกว่าผมพยาบาลนะครับ ผลโควิดออกแล้วนะครับ เป็น negative นะครับ ไม่พบเชื้อ อย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือ เขาเรียก สิ่งนี้ว่า test and go แต่ถามว่ามัน test and go จริงไหม มัน เหมือนจะไม่ใช่ เพราะว่าอย่างของเรามันจะก็test and go นะ เพราะว่าคุณนอนแค่คืนเดียวใช่ไหม ถึงวันที่ 5 คุณจะต้องกลับมาตรวจอีก ถามว่าคนที่ลงทะเบียนหลังวันที่ 1 กุมภาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ test and go ของจริงนะ มันคือ test and go and come back again อ้าวแล้วอยู่ดีก็โมโหขึ้นมาคืออะไร วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4อ่ะ เราไปแพร่เชื้อเราไหมถ้าสมมติวันแรกเราตรวจไม่เจอใช่ปะสมมติว่าวันแรกเราเป็นโควิดแต่เรายังไม่ได้เป็นโควิดเหมือนแบบเชื้อมันอาจจะเพิ่งรับมามันยังไม่เพาะอ่ะ2 3 4คือเราก็ไปแพร่แล้วนะ ในทางกลับกันสมมติว่าเรา clean มากเลย เรา clean มากเราไม่เป็นโควิด เราไม่มีเชื้อด้วย ไม่มีเชื้อพร้อมเพาะด้วย แต่ว่าเราไปเจอคนแล้วไง2 3 4เราก็ไปเจอแล้วก็ไปรับเชื้อคนอื่นมาแล้วโอมิครอนเนี่ย2-3วันมันก็เพาะแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันที่ 5 เราก็ติดได้ เราเลยรู้สึกว่าแบบ test and go แบบที่2เนี่ยมันไม่ค่อย make sense หรือกระทั่งแบบแรกเองแบบเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อย make sense เพราะว่าถ้าวันที่ 5 ตรวจเจอแล้วทำยังไงอ่ะมันเหมือนแบบสู้งี้ก็quarantine 5วันไปเลยดีกว่าไหม anyway มันก็เป็นความเห็นส่วนตัวเรานะว่ารู้สึกว่า มันยุ่งยากอะแล้วคนงงอะข้อสำคัญที่อย่าลืมเลยก็คือว่าคุณต้อง โทรไปหาโรงพยาบาลนั้น1วัน ก่อนวันที่จะไปตรวจเพื่อบอกเขาว่าฉันจะไปตรวจนะ คือไม่ใช่แบบอยู่ดีก็โพล่งเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ คุณก็ต้อง make sure ได้ว่าเขารับจริงๆโอเค แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็อย่างที่บอกก็พิมพ์กันเข้ามาได้ ถามเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรระหว่างที่อยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวให้คำตอบได้ วันนี้ก็ต้องไปนอนแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าประมาณตี 3แต่นอนไม่หลับ โอเค ขออนุญาตไปนอนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่ 5 ของ การเดินทางมายังประเทศไทยนะคะ ก็คือวันที่ 5 เนี่ยเราก็ต้องตรวจอีกครั้ง ซึ่งการตรวจอีกครั้งเนี่ยเราก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลคนละที่กับที่เราตรวจครั้งแรก คือครั้งแรกเนี่ยเราไปตรวจที่โรงแรมใช่ไหม แล้วครั้งที่2เนี่ยด้วยการที่เป็นTest and Go เวอร์ชันแรก เพราะฉะนั้นการที่2เนี่ยคุณก็ไปตรวจตาม list ของโรงพยาบาลที่เขามีให้ แล้วก็ไปตรวจมาตอนเช้า ตอนประมาณทุ่มกว่าเนี่ยก็ได้ผลแล้วโทรไปบอกเขาว่าเราจะเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเค walk in เข้ามาได้เลย ก็มาได้ตั้งแต่8โมง แล้วก็ไปถึงประมาณ9โมงนะ แล้วก็มีคิวนิดหน่อย ก็รออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ได้ตรวจ เราก็ยื่นใบสีชมพูที่เราโชว์ไป ที่เราโชว์ให้ดูตอนแรกอะไป แล้วก็พอเขาเห็นใบสีชมพูเนี่ยเขาก็รับรู้แล้วว่าเรามา จาก Test and Go เนาะ แล้วเราก็ไม่มีค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้กรอกเอกสารนิดหน่อย ก็อย่างเช่นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรา พาสปอร์ตเอยที่อยู่เอยเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อยู่บ้านกับใคร เพราะว่าเขาก็คงอยากรู้ว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับใคร ตรวจครั้งนี้ค่อนข้างเจ็บนะ ถ้าเทียบกับการตรวจครั้งโรงแรมครั้งที่แล้ว เราว่ามันเป็นที่องศาของการตรวจมั้ง แบบเขาแยงเข้าไปคือแบบ จึกอะจึกแบบว่า เหมือนแบบ เออ จะปวดอะน้ำตาไหลอะแต่ว่าถามว่ามันอาจจะเป็นองศาที่แบบเราอาจจะเกร็งหรือเปล่า หรือว่าแบบมันเป็นองศาที่ มันอาจจะไม่ได้ เป๊ะขนาดนั้นอะไรเงี้ย เขาก็ จะถามอีเมลเราว่าอีเมลเราอะไร แล้วเขาก็จะ ส่งข้อมูลมาให้ทางอีเมล จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ถามอีเมลหรืออะไรเราเนี่ยนะ เราควรที่จะให้เขานะเตือนเขาว่าโอเคส่งผล มาทางอีเมลด้วย เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้จะติดต่อเราทางไหนนะ เพราะว่าก็ มีบางเคสนะเขาก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน ก็คือ make sure ว่าเขาได้อีเมลเราที่ถูกต้อง แล้วก็ย้ำว่าให้เขาส่งผลมาทางอีเมลด้วย พอวันนี้ตอนประมาณทุ่มกว่าๆเราก็ได้ผลทางอีเมล ก็เป็น PDF เรียบร้อยเลย เขียนว่าแบบ non detect คือ รู้สึกสบายใจมากเลยอะกับ day 5ที่มันจบสักทีอะเพราะว่าแบบ 2-3 วันที่ผ่านมาเราก็แอบเกรงเนาะว่าแบบเราก็ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคมันก็แบบเหมือนโล่งมากที่ได้ผล วันนี้ออกมานะ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะแนะนำเราก็ไม่มีอะไรก็แค่แบบ make sure ว่าคุณไปภายในวันที่5ถึง7แล้วก็ห้ามเกินวันที่7นะ เพราะเขาก็แอบย้ำนิดนึงว่าห้ามเกินวันที่7แล้วก็ตอนที่ไปเนี่ยเขาขอ ใบสีชมพูเรากับพาสปอร์ตนะ แต่ถ้าเอาแบบประชาชนไปด้วยได้ก็ดี แต่เราไม่ได้เอาไป คือเขาขอนะ แต่เราบอกว่าเรามีแต่พาสปอร์ต ซึ่งเขาก็โอเค
เขาบอกว่า Thailand Pass เนี่ยไม่ควรที่จะยกเลิกเพราะว่ามันเป็น record ของนักท่องเที่ยวหรือใครที่เดินทางมายังประเทศไทย แต่แบบเดี๋ยวก่อนคือก่อนที่จะมี Thailand Pass ไม่มีการ record หรอว่าใครเดินเข้าประเทศบ้าง คือไม่เกี่ยวอ่ะ มันคือเหมือนแบบการยกเลิก Thailand Pass เหมือนเป็นการเสียหน้าต่างประเทศอังกฤษอเมริกา คือตอนนี้คือเขาก็ไม่แคร์แล้วโดยเฉพาะอังกฤษนะ ตอนนี้ก็คือแบบ จะผลเป็นบวกผลเป็นลบก็คือ no care ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจไม่ต้องโชว์เอกสารอะไรแล้ว ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมแบบที่ไม่เคยมีโควิด มันต้องเปิดประเทศแล้วอะแล้วก็กฎต่างๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ควรที่จะยกเลิกแล้ว เพราะว่า คนเนี่ยไม่ได้กลัวโควิดแล้วนะ คนกลัวที่จะติด กลัวที่จะเป็น positive แล้วทำมาหากินอะไรกันไม่ได้เลย ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างวันที่อัดเนี่ยคือเราก็อยู่ไทยประมาณ2อาทิตย์ละเราก็แบบไปเจอคนนู้นคนนี้บ้าง ไม่เจอบ้าง รับข่าวมาว่าคนนั้นติดโควิดบ้าง คนนี้ติดโควิดบ้าง คนใกล้ตัวมีอาการบ้าง แล้วไม่ไปตรวจบ้าง หรือมีไปตรวจบ้าง เจอบ้างไม่เจอบ้าง คือมันมีหลายเคสมาก แต่ถามว่า เฮ้ย คือ ไอติดแล้วแจ้งและติดแล้วไม่แจ้งนี่คืออะไร แล้วเคสนี่นับยังไง คือไม่เคยเชื่อเคสที่ประเทศไทย คุณจะไปดูเคสได้ยังไง จริงตอนนี้เคสคนติดกับเคสคนตาย มันไม่ได้ คู่ขนานกันไป เหมือนในอดีตที่คนยังไม่ได้รับวัคซีน หรือว่าช่วงที่มันไม่ใช่โอมิครอนอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เนี่ยคุณก็ต้อง move on แล้วปะคุณก็ต้องทำมาหากินปะเศรษฐกิจมันก็ต้องเดินหรือเปล่าอะไรเนี่ยเรากลับมายังไม่ถึง2อาทิตย์ดี เราก็รู้ว่ามันก็มีคนแจ้งมีคนไม่แจ้ง แล้วคุณนับยังไงอะบางคนทำงาน ในที่ที่แบบหยุดลำบาก เขาสู้ไม่ตรวจ ATK ดีกว่า เพราะไม่ตรวจก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันก็เลยเป็นแบบนี้ไง พอวัคซีนได้เหมือนกันทั่วโลกเนี่ยสถานการณ์ทั่วโลกอ่ะมันก็ควรที่จะเหมือนกันไหม คืออย่างอื่นเนี่ยมันเหมือนกันทั่วโลกไปหมดแล้วอะสิ่งที่ไม่เหมือนกันอะก็คือ
โอเค ขออนุญาตไปนอนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย